ล้างหน้าก่อนนะคะ ให้หน้าเปียกๆอันนี้นะคะ หลังจากที่แมมเอาน้ำล้างหน้าแล้ว คือก่อนทำเนี่ยต้องทำให้หน้ามันเปียก แล้วต่อจากนั้นก็คือ เจลตัวนี้ที่แมมบอกนะคะ ที่เป็น normal บีบไปอย่างนี้ ขนาดเท่านี้ สี่จุด มาไปเลยค่ะ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด แล้วอีกจุดหนึ่งอะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ คือเครื่องตัวนี้ค่ะ มันจะค่อยๆขึ้นมาให้เป็นหนึ่ง พอทำสามสิบวิ หนึ่งปุ๊บ ส่วนที่สองปุ๊บ ก็จะขึ้นมาให้ว่าเป็นส่วนที่สอง สาม สี่ มันจะขึ้นมาให้ เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวดูมันจะทำให้ดู
เขี่ยให้ทั่วหน้าก่อน
ได้นะคะ พอก่อนที่จะทำปุ๊บ เกลี่ยเข้าหน้าก่อน เกลี่ย เกลี่ย เกลี่ยเข้าไป เกลี่ย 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 เกลี่ยหมดเลย เกลี่ยนะ เกลี่ย โอเค อันนี้นะคะ โอเค
ครับ
ทั่วแล้วนะคะ ก็เปิดเครื่อง นี่มันจะหมุนเห็นไหมคะ เครื่องมันจะหมุนตุ๊ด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  โอเคค่ะ เราจะทำอันนี้ก่อน อ๋อ คือต้องแบบทำให้มันเหมือนนวดหน้าไปด้วยอะค่ะ ก็คือผลักขึ้น ผลักขึ้น ด้านละสามสิบวินะคะ นี่คือถ้ามัน ถ้ามันทำแรง โอ้ย ถ้ามันทำแรงไปอะค่ะ เครื่องมันจะหยุดให้เองอัตโนมัติ เห็นปะ อันนี้มันจะหยุดให้เองอัตโนมัติ จะไม่มีเสียงตึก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 เลย
แต่ได้ใช่ไหม
เห็นไหมคะ นี่ เออ ต้องค่อยๆทำ ผิวหน้าเรานุ่ม อืม สามสิบวิหรือยัง ยังนะคะ
เดี๋ยวนะ
มันยังไม่ถึงค่ะ
หยุดแล้ว
ต่อมานี่นะคะ ส่วนที่สองมันจะขึ้นอีกจุดหนึ่งให้ โอเค เราก็ทำไป
ก่อนมันจะเปลี่ยนมันต้องหยุดก่อนนะ
ฮะ
ก่อนมันจะเปลี่ยนเป็นอันที่สองมันจะหยุดก่อนแล้วมัน
เวลาก่อนจะเปลี่ยนจุดอะค่ะ มันจะส่งสัญญาณเตือนแล้วคือ stop ไว้ มันจะหยุดเอาไว้ตึ๊ดนึงให้เรารู้ว่า โอเค ต้องเปลี่ยนทัน ต่อไปได้แล้ว อะไรอย่างนี้ นี่ค่ะ มันก็จะให้มันเถอๆไป เครื่องนี้มันดีมากตรงที่ถ้าสมมติว่าเราแต่งหน้ามา นี่อะหยุดละ หยุดละอะ
จุดต่อไป หน้าต่อ
นี่หน้าที่สามแล้ว มันจะตึ๊ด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 ให้ โอเค มันก็จะล้างหน้าเข้าไป ล้างไปล้าง คืออันนี้มันดี มันดีมากตรงที่แบบเวลาเราแต่งหน้ามาเนี่ย เราไม่ต้องล้างอะไรเลยก่อนก็ได้ เราใช้เครื่องตัวนี้ล้างเลยทีเดียวก็ได้
ไม่ได้
เขาบอก นี่นะคะ ล้างไป ดูไปด้วย มองเห็น ชื่อ สิวมันชอบขึ้นตรงนี้นะคะ ก็จะล้างให้มันสะอาด เขียนคิ้วบ่อยก็จะ นี่ค่ะ เปลี่ยนจุดสีแล้ว ก็จุดสี มันนุ่ม มัน มันไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบ เหมือน คือมันแบบไม่ได้เจ็บหรืออะไรเลย คือมันก็เป็นเครื่องของมันไปอย่างนั้นนะคะ ก็คือสั่นไป สะอาด เอามือล้างเองถูเองเลยนะคะ ล้าง น่าเกลียดมากหน้าตาหนู <laughs> ถือไว้แล้วค่ะ นี่มันจะหมดแล้วนะคะ มันเตือนมันตึ๊ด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  ก็เสร็จแล้วหยุดแล้วเครื่องหยุดหัวหยุดดับหมดก็คือเสร็จแล้วสองทีเท่านั้นค่ะทุกเช้า หน้าเราก็จะสะอาดแล้วก็สดชื่นแล้วก็ใสมาก
ก็ล้างหน้า
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือล้างหน้าตามแต่ทุกคนเลย วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ